สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 6 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 30 เรื่องนนฺทิยะขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 156 เริ่มตั้งแต่อเถกทิวสังมหาโมคคลานัตเถโร เทวจาริกัง เป็นต้นไป เป็นการแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์อัฏฐะครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่ง มหาโมคคลานัตเถโร อ่านว่าพระเถระชื่อว่ามหาโมคคลานะ หันตวาไปแล้วเทวจาริกัง สู่ที่จาริกในเทวโลก ทิโตยืนแล้วอวิทุเร ในที่ไม่ไกล ปาสาทัสสะแห่งปราสาทตัสสะนั้น ปุจฉิถามแล้ว เทวปุตเต ซึ่งเทพบุตรทั้งหลาย อาคเต ผู้มาแล้ว สันติกังสู่สำนักอัตโนของตน อิติว่า ทิพพับปาสาโท อ่านว่าปราสาทอันเป็นทิพย์อัชราคณะปริปุนโน อันเต็มรอบแล้วด้วยหมู่แห่งนางอัปสร เอโสนั่น นิพพัตโตบังเกิดแล้ว กัสสะเพื่อใคร อิติดังนี้ กัสเสโสตัดบทเป็นกัสสะบวกกับเอโสนะครับ อาถะครั้งนั้น เตเทวปุตตา อันว่าเทพบุตรทั้งหลายเหล่านั้น อาจิกขันตาเมื่อบอกวิมานะสามิกัง ซึ่งเจ้าของแห่งวิมานอัสสะเถระสะแก่พระเถระนั้น อาหังสุกล่าวแล้วว่า พันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ วิหาโร อันว่าวิหาร คหบติปุตเตนะ อันบุตรของคฤหบดี นนฺทิเยนะนามะ ชื่อว่านนฺทิยะเยนะใด กาเรตวาบุคลังยังบุคคลให้กระทำแล้วทินโนถวายแล้วสัตถุแก่พระศาสดาอิสิปตเนในป่าชื่อว่าอิสิปตนะเอตังวิมานังอันว่าวิมานนั่นนิพพัตตังบังเกิดแล้วอัฏฐายะเพื่อประโยชน์ตัสสะนนทิยสะแก่บุตรของคฤหบดีชื่อว่านนฺทิยะนั้นอิติดังนี้ ตัดบทเป็นตัสสะบวกกับอัฏฐายะนะครับตรงนี้อัชราสังโคปิแม้อันว่าหมู่แห่งนางอัปสรทิสวาเห็นแล้วนางเถรังซึ่งพระเถระนั้น โอตริตวาข้ามลงแล้วปาสาทโตจากปราสาทอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมะยังอันว่าดิฉันทั้งหลายนิพพัตตาเป็นผู้บังเกิดแล้วอิทะฐาเนในที่นี้จินตเนนะขึ้นมานะครับด้วยความคิดอิติว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลาย ขึ้นมานะครับปริจาริกาเป็นหญิงบำเรอนนฺทิยสะของนนฺทิยะภวิสามะจักเป็นอิติดังนี้อัมหะย่อมเป็นขึ้นมาเป็นกริยาคุมภาคของมะยังตรงนี้นะครับปณะแต่ว่ามะยังอ่านว่าดิฉันทั้งหลายขึ้นมานะครับอปัสสันตาเมื่อไม่เห็น ตังนนฺทิยังซึ่งนนฺทิยะนั้น อุกันทิตาเป็นผู้กระสันขึ้นแล้วอติวิยะเกินเปรียบอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ ตัดบทเป็นอุกันทิตาบวกกับอัมหะนะครับตรงนี้หิก็ตรงนี้ก็รวบนะครับมัตติกะปาติงพินทิตวาสุวรรณปาติงขหนะสติสังมนุสสสัมปติงหิตวาทิพสัมปติงขหนังยุปัจจัยตัวนี้นะครับอันว่าการ หิตวาออกมาจากตรงนี้นะอันว่าการหิตวาละแล้วมนุสสสัมปติงซึ่งสมบัติในมนุษย์ขหนังถือเอาทิพสัมปติง ซึ่งสมบัติอันเป็นทิพย์ขหนะสติสัง เป็นเช่นกับ ด้วยการพินทิตวาทำลายแล้วมัตติกะพาติงซึ่งถาดอันเป็นวิการแห่งดินเหนียวถือเอาสุวรรณปาติงซึ่งถาดอันเป็นวิการแห่งทองโหติย่อมเป็นขึ้นมานะครับตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นศัพท์รวบมีตวาปัจจัยวางอยู่ข้างหน้าแล้วก็แปลไปหาตวาปัจจัยก่อนแล้วย้อนกลับมาแปลศัพท์ที่เป็นยุปัจจัยคือคาหนะที่หลังนะครับ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายขึ้นมานะครับวะไทยาถะ พึงกล่าวนางนนทิยังกะนนทิยะนั้น อาคมนัตถายะ เพื่อประโยชน์แก่การมาอิทะฐาเนในที่นี้อิติดังนี้ตัดบทเป็นอิทะบวกกับอาคมนัตถายะนะครับตรงนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาคันตวามาแล้วตะโตเทวโลกโตขึ้นมานะครับจากเทวโลกนั้นอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา ปุชิทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทิพพสัมปติอันว่าสมบัติอันเป็นทิพย์นิพพัตติ ย่อมบังเกิด นุโขหรือหนอแลชนานังขึ้นมานะครับแก่ชนทั้งหลายมนุสโลเกทิตานังเอวะ ผู้ดำรงอยู่แล้วในมนุษยโลกนั่นเทียวกตะกัลยาณังผู้มีกรรมอันงามอันกระทำแล้วอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาขึ้นมานะครับอาหะตรัสแล้วว่าโมคคัลลานะดูก่อนโมคคัลลานะทิพพสัมปติอันว่าสมบัติอันเป็นทิพย์นิพพัตตาอันบังเกิดแล้วนนทิยสะ แก่นนทิยะเทวโลเก ในเทวโลกเตอันเธอทิฏฐาเห็นแล้วสามังเองนะนุไม่ใช่หรือ ตะวังอันว่าเธอขึ้นมานะปุจสิย่อมถามมังซึ่งเรากัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทิพพสัมปติขึ้นมานะครับ อ่านว่าสมบัติอันเป็นทิพย์นิพพัตติย่อมบังเกิดเอวังอย่างนั้นหรืออิติดังนี้ อาถะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาอยู่หน้าต่อไปนะครับ ตรัสแล้วนาง เถรังกะพระเถระนั้นว่าโมคคัลลานะดูก่อนโมคคัลลานะ ตะวังอันว่าเธอกะเถสิกล่าวแล้วเอตังวจนังขึ้นมาซึ่งคำนั่นกิงนามะชื่ออะไรหิเหมือนอย่างว่าหิศัพท์ที่มาหลังยะถานี่ครับต้องแปลว่าเหมือนอย่างว่านะครับโกจิเอวะอันว่าใครใครนั่นเทียวทิโต ผู้ยืนแล้วคามทวาเรณประตูแห่งบ้านทิศวาเห็นแล้วปุตตังวาซึ่งบุตรหรือพาตรังวาหรือว่าซึ่งพี่น้องชายจิรัปปวุฒถัง ผู้อยู่ปราดแล้วสิ้นกาลนานอาคัจฉันตังผู้มาอยู่ปะวาสโต จากประเทศเป็นที่อยู่ปราดอาคันตวามาแล้วเคหังสู่เรือนเวเคนะโดยเร็วอาโรใจยะพึงบอกอิติว่าปุคโลอันว่าบุคคลอสุโกนามะชื่อโนนอาคโตมาแล้วอิติดังนี้อาทะภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่อาถะอยู่ในเลขในนะครับจึงขึ้นภาเวสันเตเข้ามายาตกาอันว่าญาติทั้งหลายอัสสะปุคลัสสะของบุคคลนั้น หัตถปหัตถาผู้ทั้งร่าเริงแล้วทั้งร่าเริงทั่วแล้วนิกบิตวาออกไปแล้วเวเคนะโดยเร็วอภินันไทยุงพึงเพลิดเพลินเฉพาะ ตังบุคลังขึ้นมานะครับกะบุคคลนั้นอิติว่าตาตะแน่พ่อตะวังอันว่าท่าน อาคโตเป็นผู้มาแล้วอสิย่อมเป็นตัดบทเป็นอาคโตบวกอสินะครับตาตะแน่พ่อตะวังอันว่าท่านอาคโตเป็นผู้มาแล้วอสิย่อมเป็นอิติดังนี้ยะถาฉันใด เทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายอาทายะถือเอาแล้วทิพพปัณณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการอันเป็นทิพย์ทะสะวิทัง อันมีอย่างสิบปัจจุคันตวาต้อนรับแล้วจินตเนนะขึ้นมาครับด้วยความคิดอิติว่าอาหังอันว่าเราภวิสามิจักมีปุระโตข้างหน้าอาหังอันว่าเราภวิสามิจักมีปุระโตข้างหน้าอิติดังนี้ ขึ้นบาลีว่าภวิสามิเข้ามาเป็นกริยาคุมภาคนะครับอภินันทันติย่อมเพลิดเพลินเฉพาะอิทถิงวากะหญิงหรือปุริสังวาหรือว่ากะบุรุษกตะกัลยาณังผู้มีกามอันงามอันกระทำแล้วอิทะโลเก ในโลกนี้หิตวา ผู้ละแล้วอิมังโลกัง ซึ่งโลกนี้คะตังไปแล้วประโลกังสู่โลกอื่นตรงนี้ต้องแปลรวบนะครับอิมังโลกังหิตวาประโลกังคะตังตรงนี้ผู้แล้วก็มีตวาปัจจัยอยู่ข้างหน้าผู้ออกมาจากคะตังตรงนี้นะครับซึ่งเป็นตัวขยายอิทถิงและปุริสัง อิติดังนี้เอวังเอวะฉันนั้นนั่นเทียวอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้อิติว่าชนาอันว่าชนทั้งหลายยาตีจะขึ้นมานะครับผู้เป็นญาติด้วยมิตตาจะ ผู้เป็นมิตรด้วยสุหัจชาจะ ผู้มีใจดีด้วยอภินันทันติย่อมเพลิดเพลินเฉพาะปุริสังกะบุรุษจิรัปปวาสิงผู้อยู่ปราดโดยปกติ อาคตังผู้มาแล้วทูระโตวะ แต่ที่ไกลโสถิง โดยความสวัสดีอิติว่าแปลหาวิพัฒน์นะครับตัวนี้ อาคตังเป็นผู้มาแล้วอิติดังนี้ยะถาฉันใดขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นประโยคยะ นะครับ เป็นยะถาเข้ามาเพราะว่าประโยคหลังก็มีประโยคตะตัวนี้คือรับอยู่แล้วนะครับปุญญานิ อันว่าบุญทั้งหลายปฏิคันหันติย่อมต้อนรับปุคลังซึ่งบุคคลกตะปุญญังปีแม้ผู้มีบุญอันกระทำแล้วคาตังผู้ไปแล้วอาปรังโลกังสู่โลกอื่นอัสมาโลกาจากโลกนี้ ตถาเอวะฉันนั้นนั่นเทียว ยาตีอิวะเพียงดังอันว่าญาติทั้งหลายปฏิคันหันตาต้อนรับอยู่ปุคลังซึ่งบุคคลปิยังผู้เป็นที่รักอาคตังผู้มาแล้วอิติดังนี้อัตโถขึ้นมานะครับอันว่าอัตว่าจิรปวุฒถังผู้อยู่ปราศจากแล้วสิ้นกาลนานอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปะทัสสะแห่งบทว่าจิรปวาสิงอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าขึ้นมานะครับ วานิชังวาราชโปริสังวากัตตวาลัทธภาวัง รวบนะครับ ผู้มีลาภอันกระทำแล้วซึ่งการค้าขายหรือว่าซึ่งความเป็นแห่งบุรุษของพระราชาได้แล้วนิพพานะสัมปติงผู้มีสมบัติอันสำเร็จแล้วอาคตังผู้มาแล้วทูรัฏฐานโตแต่ที่ไกลอนุปัตถเวนะโดยความไม่มีแห่งอันตราย อิติดังนี้คาถาปาทัสสะขึ้นมานะครับแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าทูระโตโสธิมาคตังอิติดังนี้นี่ก็ขึ้นอัตโถมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอัตโถอันว่าอัตว่าชนาอันว่าชนทั้งหลายกุละสัมพันธนะกุละสัมพันธวเสนะยาตีจะชื่อว่าผู้เป็นญาติเพราะอำนาจแห่งความสัมพันธ์แห่งตระกูลด้วยสันทิฏฐาธิภาเวนะมิตตาจะชื่อว่าผู้เป็นมิตรเพราะความเป็นแห่งบุคคลมีบุคคลผู้อันตนเห็นดีแล้วเป็นต้นด้วยสุหทยภาเวนะสุหัชชาจะชื่อว่าผู้มีใจดี เพราะความเป็นแห่งบุคคลผู้มีใจดีด้วยอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่ายาตีมิตตาสุหัจชาจะอิติดังนี้ ตัวยาตีก็ดีมิตตาก็ดีสุหัจชาก็ดีนี่ที่แปลว่าชื่อว่าแปลด้วยอำนาจศัพท์ข้างหน้ามีคำแปลว่าเพราะก็คือว่าเสนะแปลว่าเพราะภาเวนะแปลว่าเพราะภาเวนะแปลว่าเพราะนะครับ ทั้งสามตัวนี้จึงต้องหนุนคำว่าชื่อว่าเข้าไปอัตโถอันว่าอัตว่าอยู่หน้าต่อไปนะครับชนานว่าชนทั้งหลายขึ้นมาทิศวาเห็นแล้วนางปุริสังซึ่งบุรุษนั้น อภินันทันติตรงนี้คืออัตโถตรงนี้นะครับอภินันทันติ ย่อมเพลิดเพลินเฉพาะนางปุริสัง กะบุรุษนั้นขึ้นมานะครับนานัปการะปันนาการาพิหรณวเสนะอภินันทันติย่อมเพลิดเพลินเฉพาะนางปุริสังกะบุรุษนั้นวาจนะมัตเตนะด้วยเหตุสักว่าคำว่าสวาคตังเป็นผู้มาดีแล้วอิติวาดังนี้หรืออัญชลิกรณมัตเตนวาหรือว่าด้วยการสักว่าการกระทำซึ่งอัญชลีสวาคตังคือสุนะครับบวกกับอาคตังนะครับ ปานะอหนึ่งชนานว่าชนทั้งหลายอภินันทันติ ย่อมเพลิดเพลินเฉพาะปุริสังกะบุรุษขึ้นมานะครับสัมปตังพูดถึงพร้อมแล้วเคหังซึ่งเรือนนานัปการะปันนาการาพิหารณวเสนะด้วยสามารถแห่งการนำไปเฉพาะซึ่งเครื่องบรรณาการมีประการต่างๆอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าอภินันทันติอาคตังอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าปุญญานิอันว่าบุญทั้งหลาย ทิตานิอันตั้งอยู่แล้วมาตาปิตุฐาเนในฐานะแห่งมารดาและบิดา อาทายะถือเอาปันนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการทะสะวิทังอันมีอย่างสิบอิมังนี้อิติคือนะครับอิติศัพท์ส่วนมากวางอยู่หน้าปกติสังขยานิยมแปลว่าคือนะครับ อายุงซึ่งอายุทิพพังอันเป็นทิพย์ วันนังซึ่งวันนะทิพพังอันเป็นทิพย์ขึ้นมาตลอดนะครับ สุขังซึ่งความสุขทิพพังอันเป็นทิพย์ยะสังซึ่งยศทิพพังอันเป็นทิพย์อธิปไปยังซึ่งความเป็นใหญ่ทิพพังอันเป็นทิพย์รูปังซึ่งรูปทิพพังอันเป็นทิพย์สัทธังซึ่งเสียงทิพพังอันเป็นทิพย์คันทังซึ่งกลิ่น ทิพพังอันเป็นทิพระสังซึ่งรสทิพพังอันเป็นทิพโพธพังซึ่งโพธพะทิพพังอันเป็นทิพอภินันทันตานิเพลิดเพลินเฉพาะอยู่ ปฏิคันหันติ ชื่อว่าย่อมต้อนรับปุคลังซึ่งบุคคลกตะปุญญังปีแม้ผู้มีบุญอันกระทำแล้วข้าตังผู้ไปแล้วปรโลกังสู่โลกอื่น โลกาจากโลกอิมัมหานี้การเนนะด้วยเหตุเตนะเอวะนั้นนั่นเทียวอิติดังนี้วจนัสสะตัวนี้ใช้คำบาลีว่าวจนัสสะเข้าไปนะครับวจนัสสะแห่งคำว่าตถาเอวะอิติดังนี้เป็นต้นที่ใช้คำว่า คำนี่เพราะว่าเป็นศัพท์ ที่เป็นจำพวกนิบาตนะครับตรงนี้ที่อิติที่แปลว่าดังนี้เป็นต้นเพราะมี ศัพท์ที่เติมมาอีกจำนวน มากนะครับจึงต้องแปลอิติศัพท์ตัวนี้แปลว่าดังนี้เป็นต้นคือมีข้อความยาวต่อไปอีกนะครับอัตโถอันว่าอัตว่าเสสยาตกาวิยะราวกะอันว่าญาติผู้เหลือทั้งหลาย ปฏิคันหันตาขึ้นมานะครับต้อนรับอยู่ ยาตะกังซึ่งญาติปิยัง ผู้เป็นที่รักอาคตัง ผู้มาแล้วอิทะโลเก ในโลกนี้อิติดังนี้ปทวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าปิยังยาตีวะอิติ ดังนี้เป็นต้นตัวปฏิคันหันติตัวนี้ที่ต้องแปลว่าชื่อว่านะครับเพราะว่ามีศัพท์ที่เป็นอันตะปัจจัยคืออภินันทันตานี้อยู่หน้า ท่านเลยต้องแปลว่าปฏิคันหันติอยู่นี้แปลว่าชื่อว่าเข้ามานะครับ นี่ก็เป็นประโยคสนใจประโยคหนึ่งสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีนะครับในวันนี้ก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญ ในธรรมทุกท่านเทอญ